คนเกิดลัคนาพิจิกในเดือนเมษายนปี 2565 นี้จะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการลงทุน การ เสี่ยงโชค รวมถึงการเล่นหุ้นและการเล่นคริปโตได้ด้วย ซึ่งในปลายเดือนเมษา 2565 นี่เอง คนลัคนาพิจิกจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการลงทุนหรือการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ รวมถึงมีโอกาสโชคดีในเรื่องของการมีบุตรหรือบริวารได้ด้วย รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้น ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับคำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกกับ คนเกิดลัคนาพิจิกประจำเดือนเมษายนปี 2565 โดยในช่วงเดือนเมษายนนี้เอง จะมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์อยู่ 5 เหตุการณ์สำคัญ โดยเริ่มที่เหตุการณ์แรกก็คือ หลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข 3 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยเนี่ยยกเข้ามาสู่ภพพันธุของคนลัคนาพิจิก ในช่วงนี้เองเนี่ยคนลัคนาพิจิกเนี่ยอาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจมาจากเรื่องของการซ่อมรถหรือซ่อมบ้านอยู่บ้าง แต่เรื่องที่โดดเด่นและจะดีมากเลยก็คือในเรื่องของการงาน ซึ่งในช่วงนี้เองคนลัคนาพิจิกเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะยกย้ายหรือเลื่อนตำแหน่งได้ในช่วงนี้ โดยที่ช่วงที่จะมีโอกาสในการยกย้ายหรือเลื่อนตำแหน่งเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ 7 เดือนเมษายนจนถึงวันที่ 13 เดือนเมษายน และเรื่องที่จะต้องระมัดระวังเลยก็คือเรื่องของรายจ่าย หรือรายรับที่ยังเข้ามาไม่ตรงนั่นเอง หรือถ้าใครมีงานพิเศษที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยงานพิเศษที่เข้ามาหรือรายได้พิเศษเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งรายได้หรือ รายรับพิเศษที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยจะติดขัดเนี่ยจนถึงวันที่ 17 เดือนพฤษภาคมปี 2565 ถึงจะเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่ดาวพฤหัสเข้าไปในภพปุตตะของคนลัคนาพิจิกนั้น เรื่องที่โดดเด่นของคนลัคนาพิจิกคือในเรื่องของการลงทุนและการเสี่ยงโชค โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนและการเสี่ยงโชค เช่น เล่นหุ้นเล่นหวย เล่นคริปโตหรือเล่น Forex นั้นมีโอกาสที่จะได้เงิน รวมถึงในเรื่องของการเงินคนลัคนาพิจิกในช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะโดดเด่นและมีเงินก้อนเข้ามาอยู่ตลอดเวลา 1 ปีที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพปุตตะ รวมถึงเรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงมีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศในช่วงนี้ รวมถึงคนลัคนาพิจิกเนี่ยเรื่องของการเงินจะถือว่าเป็นลัคนาอีกลัคนาหนึ่งที่การเงินค่อนข้างที่จะดีพอสมควร โดยดาวพฤหัสที่อยู่ในภพปุตตะของคนลัคนามีนนี้ยังจะส่งผลถึงบุตรหลานหรือลูกน้องหรือบริวาร บุตรหลานช่วงนี้จะมีการร่ำเรียนที่ดี รวมถึงการเล่าเรียนของบุตรหลานเนี่ยช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ดี อีกทั้งเนี่ยการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงขาย ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจากสัตว์เลี้ยง รวมถึงในช่วงนี้เองคนลัคนาพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะหาบุตรหรือบริวารได้ด้วย รวมถึงใครที่แต่งงานแล้วยังไม่มีบุตรหรือมีลูก ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะมีบุตรหรือลูกนั่นเองนะครับ โดยดาวพฤหัสที่อยู่ในภพปุตตะของคนลัคนาพิจิกนี้ จะอยู่ประมาณ 1 ปี จนถึงวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 นั่นเองนะครับ หลังจากที่ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพอริของคนลัคนาพิจิก ย่อมส่งผลที่โดดเด่นก็คือเรื่องของการงานของคนลัคนาพิจิกนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งการงานที่มีปัญหานั้นย่อมได้รับการจุกจิกกวนใจมาจากหัวหน้างานหรือผู้บริหารรวมถึงผู้บังคับบัญชานั่นเอง โดยการงานที่ได้รับความ ไม่สบายใจรวมถึงการเจ็บป่วยของสุขภาพของคนลัคนาพิจิกนั้นก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มาก ก็จะมีผลในเรื่องของ การงาน ไปจนถึงวันที่ 15 เดือนพฤษภาคมปี 2565 ส่วนเรื่องที่ได้รับความจุกจิกกวนใจหรือก่อความรำคาญจากเรื่องของผู้บริหารหรือหัวหน้างานนั้นย่อมส่งผลไปจนถึง วันที่ 29 เดือน เมษายนปี 2565 ซึ่งเมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยยกเข้าสู่ภพปัตตนิ ในวันที่ 15 เดือนพฤษภาคมแล้วทุกๆอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นเองนะครับ หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางโหราศาสตร์ไทยยกเข้าไปสู่ภพปุตตะของคนลัคนาพิจิกในช่วงนี้เองคนลัคนาพิจิกเนี่ยจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของบุตรหรือบริวารรวมถึงลูกน้อง และจะมีโอกาสที่ได้เงินมาจากเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชครวมถึงการริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จรวมถึงมีโอกาสที่จะได้เงินทองมาจากการเล่น Forex หุ้นหรือคริปโตได้ด้วยโดยที่ คนลัคนาพิจิกนั้นยังมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของความรักเข้ามาหรือการเริ่มต้นในเรื่องของความรักเข้ามาอีกด้วย โดยในเรื่องของความรักเข้ามานั้นเป็นความรักที่ของคนโสดเนี่ย กับคนโสดที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่เพิ่งที่จะรักกันเป็นครั้งแรก เริ่มจะมีการเดทหรือออกเดทกันในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะครับโดยเรื่องดีๆเหล่านี้ของคนลัคนาพิจิกเนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่ 23 เดือนพฤษภาคมปี 2565 นั่นเองนะครับ หลังจากที่ดาวเสาร์ซึ่งแทนด้วยเลข 7 ในทางโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพพันธุของคนลัคนาพิจิกเรื่องที่ดีขึ้นชัดเจนเลยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้รับความเดือดร้อนจาก คนรอบข้างคือเพื่อนฝูงหรือพี่น้องเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นหรือพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยเนี่ยก็จะอาการเริ่มดีขึ้นชัดเจนแน่นอนรวมถึงถ้าใครมีเรื่องของอริหรือศัตรูหรือเรื่องของคดีความเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นในช่วงนี้แต่ เรื่องที่จะต้องระมัดระวังจากนี้ไปตั้งแต่วันที่ 29 เดือนเมษายนจนถึงวันที่ 17 เดือนพฤษภาคมนั้น เป็นเรื่องของคนในครอบครัวนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะนำปัญหามาให้และให้ระวังอุบัติเหตุด้วย รวมถึงเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของบ้านหรือรถที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการที่ซ่อมจนจุกจิกกวนใจ รวมถึงในเรื่องของการงานในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าการงานในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาพอสมควร และเรื่องความรักเนี่ยก็ต่อเนื่องมาถึงเรื่องของการงานที่มีปัญหาทำให้เรื่องของความรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ซึ่งอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือมีการงอนง้อกันในช่วงนี้ในเรื่องของความรัก อิทธิพลเหล่านี้ที่เป็นปัญหาเสียๆเนี่ย จะเริ่มดีขึ้นก็คือหลังวันที่ 17 พฤษภาคม และจะเริ่มหมดไปเลยก็คือหลังวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2565 นั่นเองนะครับ โดยสรุปแล้วคนเกิดลัคนาพิจิกในเดือนเมษายนปี 2565 นั้น ในวันที่ 7 เมษายนดาวอังคารที่ยกเข้าสู่ภพพันธุของคนลัคนาพิจิกนั้นจะทำให้คนลัคนาพิจิกโดดเด่นมากในเรื่องของการงาน ในวันที่ 13 เมษายนปี 2565 ดาวพฤหัสยกเข้าสู่ภพปุตตะของคนลัคนาพิจิกจะทำให้คนลัคนาพิจิกนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการลงทุนรวมถึงการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆรวมถึงการเสี่ยงโชครวมถึงการเล่นหุ้นหรือการลงทุนในคริปโตหรือ Forex รวมถึงหลังจากนี้ไปอีก1ปีการเงินของคนลัคนาพิจิกจะโดดเด่นเป็นพิเศษและการเงินจะดีมากอีกลัคนาหนึ่ง ในวันที่ 14 เมษายนดาวอาทิตย์ยกเข้าไปเป็นอุด ที่ ภพอริของคนลัคนาพิจิกในช่วงนี้เองคนลัคนาพิจิกให้ระวังเรื่องของชื่อเสียงจากการถูกใส่ร้ายหรือการถูกนินทา ในวันที่ 27 เมษายนดาวศุกร์ยกเข้าสู่ภพปุตตะของคนลัคนาพิจิกจะส่งผลดี เลยในเรื่องของการลงทุนและการเล่นหุ้น ซึ่งผลของดาวศุกร์ที่อยู่ในภพปุตตะนั้นจะส่งผลดีไปอีก1เดือนนั่นเอง ในวันที่ 29 เดือนเมษายนดาวอังคารยกเข้าไปสู่ ภพ พันธุของคนลัคนาพิจิก จะส่งผลในเรื่องของการงานที่จะส่งผลเสียรวมถึงการที่จะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถหรือคนในครอบครัวนั้นจะเจ็บจะป่วย ก็ขอจบคนลัคนาพิจิกประจำเดือนเมษายน 2565 ไว้เพียงเท่านี้ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ